เจ็ดสิงหาประชามติร่วมใจประชาธิปไตยมั่นคงกกตขอรณรงค์เชิญพี่น้องทุกคนไปลงประชามติ
หกสิบห้า ล้านใจ เพื่อดอกไม้ประชาธิปไตยเบ่งบาน
เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องไปออกเสียงประชามตินำกันด้วยครับ
วันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
เวลา แปดถึงสิบหกนาฬิกานะเจ้า
ไสว่าสิบ่ทิมกัน เจ็ดสิงหานี้อย่าทิ้งกันนะครับ
มั่นคงกกตขอรณรงค์เชิญพี่น้องทุกคนไปลงประช
สวัสดีคุณผู้ชมครับ เจ็ด สิงหาประชามติร่วมใจนะครับ วันนี้โสพล ณ วรัตนาพงศ์รับหน้าที่พูดคุยกันเรื่องของเนื้อหาของรัฐธรรมนูญวันนี้โอกาสสำคัญจริงๆ เพราะว่านับไปเหลือไม่กี่วันแล้วจะถึงวันที่ เจ็ด สิงหาคมครับ วันนี้แขกรับเชิญที่จะพูดคุยกับเราในรายการนะครับ อาจารย์มีชัยฤชุพันธ์ประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญครับ อาจารย์มีชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโสพลครับ
เหลือไม่กี่วันแล้ว
ครับ
สามถึงสี่ วันจะถึงวันลงประชามติแล้ว
ครับ ครับ
อาจารย์เหนื่อยน้อยลงไหมครับ
ก็ ร่างกายก็น้อยลงแต่ว่าจิตใจก็เหนื่อยมากขึ้นครับ
ครับ <laughs> ดูดูเหมือนดูเหมือนกระแสตอบรับของสังคมทั้งทั้งฝ่ายที่อยากจะรู้เนื้อหาของรัฐธรรมนูญก็ยังมีอยู่เยอะพอสมควร
ครับ
ก็เลยอยากจะรบกวนอาจารย์มีชัยช่วยช่วยอธิบาย เนื้อหาคร่าวๆเพื่อให้ประชาชนที่สนใจเนี่ยจะได้ทราบว่าความหมายความสำคัญของรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ครับ ครับ คือเบื้องต้นอยากจะเรียนให้ทุกคนได้ทราบว่า ตอนที่เราจะเริ่มต้นร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
เรามองปัญหาของประเทศ ในช่วงสิบปีที่ผ่านมานี้ก่อนว่าเกิดปัญหาวิกฤตอะไรบ้าง
ครับ อืม
แล้วมันเป็นปัญหาที่ทำให้ เราเราควรจะขจัดมันออกไปหรือว่าควรจะเปลี่ยนนิสัยเพื่อทนกับมัน
ครับ อืม
ครับอันไหนที่คิดว่า มันมันควรจะต้องทนกับมันก็ ก็จะได้ไม่ต้องไปทำอะไรมัน
ครับ
ถ้าอันไหนคิดว่า ไอ้นี่มันไม่ดีอ่ะ
ต้องแก้
ต้องแก้เราก็จะแก้
ครับ
เราก็สรุปได้ หลายปัญหาทีเดียวนะครับที่เราคิดว่า
ครับ
มันเป็นปัญหาเรื้อรังแล้วก็ถ้าไม่แก้เนี่ยอนาคตของชาติ จะลำบาก
อืมครับ
ถ้าไล่เรียงกันตามตามหมวดของรัฐธรรมนูญนะครับ
ครับ
เรื่องแรกทีเดียวก็คือเรื่อง สิทธิและเสรีภาพของประชาชน
ครับ
คนที่ออกมาว่ารัฐธรรมนูญว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้สิทธิและเสรีภาพน้อยกว่าฉบับเก่าๆเนี่ย
อ่าครับ
เป็นเพราะไปติดยึดกับถ้อยคำ
ครับ
คำบางคำซึ่งเคยมีเคยร่างไว้แล้วมันไม่มีก็นึกว่าไม่มีสิทธิ์
อืมครับ
จริงๆเนี่ยเราเราแยกสิทธิ และเสรีภาพของประชาชนเป็นสองส่วน
ครับ
ส่วนหนึ่งคือส่วนที่ว่าด้วยสิทธิและเสรีภาพส่วนบุคคล
ครับ
การพูดการคิด การจะเลือกที่อยู่อาศัยอันนี้ไม่เกี่ยวข้องกับใคร
ครับ
ไอ้ตัวนี้ต้องเขียนไว้ในเรื่องสิทธิเสรีภาพ
เป็นสิทธิส่วนบุคคลอยู่แล้ว
ต้องมี
ครับ
ไอ้นี่รัฐธรรมนูญก็เขียนไว้
ครับ
สิทธิบางเรื่องเป็นเรื่องที่ทุกคน
อืม
ควรจะได้รับพร้อมเพรียงกัน
ครับ
หรือได้รับอย่างเดียวกัน ไม่ใช่ว่าได้แต่เฉพาะเมื่อคุณไปเรียกร้องมัน
อืมครับ
เพราะว่าหลายเรื่องที่ไปเรียกร้องเนี่ยได้มาแล้วคนนั้นก็ได้ประโยชน์แต่คนอื่นๆซึ่งไม่รู้ก็จะไม่ได้ประโยชน์ไปด้วย
ได้เฉพาะตัว
ได้เฉพาะตัว
อืมครับ
ไอ้ตรงนั้นเราก็เปลี่ยนไปเขียนใหม่เป็นว่าเป็นหน้าที่ของรัฐที่จะต้องจัดมันให้มีขึ้นให้ได้
ครับ
เพราะว่าเมื่อไรที่รัฐจัดก็จะต้องจัดเหมือนกันหมดทุกคน
ซึ่งจะทั่วถึงทุกคนเท่าเทียมกัน
จะซึ่งจะทำให้ไม่ต้องไปดิ้นรน
อืมครับ
ตรงนั้นเป็นปัญหาสำหรับของเดิม
ครับ
เราก็มาเขียนใหม่
อืม
เพื่อให้สิทธิและเสรีภาพนะมันเป็นของที่เกิดขึ้นจริงไม่ใช่เป็นเรื่องนามธรรม
อืม
นะครับ ในส่วนที่ ปัญหาที่คนก็บอกว่ามันหายไปไหน
อืม
จริงๆมันไม่ไม่หายแต่มันจะอยู่ไม่ที่ใดก็ที่หนึ่ง
ครับ อยู่แต่ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ที่เดิม
ไม่ได้อยู่ที่เดิมหรือมิได้ใช้ถ้อยคำเดิม
อืม ครับ
คราวนี้ เราก็เป็นห่วงว่า เอ๊ะถ้าเราเขียนเขียนอย่างเงี้ยแล้วเราตกอะไรไปจะทำยังไง
ครับ
เราจึงเขียน ขมวดไว้อันหนึ่งบอกว่า อะไรก็ตาม ถ้ารัฐธรรมนูญหรือกฎหมายไม่ได้ห้ามไว้
ครับ
ทุกคนมีสิทธิที่จะทำได้
ถ้าไม่ห้ามในรัฐธรรมนูญทำได้ทุกคน
หรือกฎหมาย
ครับ ครับ
คราวนี้มันก็จะเกิดไปคนก็ถามว่าเอ้าเรารัฐบาลเสียงข้างมากมาถึงเดี๋ยวที่ได้ออกกฎหมาย
อา
มาบังคับเราเราสิทธิเราไม่หมดไปเหรอ
ครับ
เราก็เขียนป้องกันไว้ว่ากฎหมายที่จะออกมาจำกัดสิทธิเนี่ย ต้องไม่เกินไม่ทำให้เกิดภาระเกินสมควรแก่เหตุ
อืม
ไม่กระทบต่อสิทธิมนุษยชน
ครับ
ไม่กระทบต่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
ครับ
พวกนี้จะถูกป้องกันเอาไว้
เขียนป้องกันเอาไว้แล้ว
นั่นนั่นนั่นคือส่วนที่กฎหมายว่าด้วย
สิทธิเสรีภาพ
สิทธิ สิทธิและเสรีภาพ
ครับ
จริงๆในเนื้อตัวกฎหมายเองเนี่ยจะยังมีอีกหลายบทบัญญัติ
เยอะมาก
ที่บอกว่า ต่อไปนี้เนี่ยการออกกฎหมายเนี่ยอย่าออกพร่ำเพรื่อ
อืม
ออกเท่าที่จำเป็น
ครับ
เพราะกฎหมายมันคือคำสั่งคำบังคับ ออกมากเท่าไหร่เราก็ถูกสั่งถูกบังคับมากขึ้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นให้ออกเท่าที่จำเป็น
มากขึ้นเท่านั้น ครับ
และเมื่อออกแล้วเนี่ยเวลาจะออกฟังชาวบ้านเขาบ้าง
อืม
ไอ้นี่คือส่วนที่ที่เราพยายามกำหนดเอาไว้ในเป็นกรอบของรัฐธรรมนูญ
ครับ
มิฉะนั้น ใครมาเป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก
ก็ออกกฎหมาย
ก็ออกกฎหมายอยากที่อยากได้อะไรก็ออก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 มันก็
อืม ครับ
มันก็ทำให้ประชาชนซึ่ง บางทีไม่รู้อีโนอีเน่ มันก็โดนถูกบังคับไปด้วยอันนี้เราเราป้องกันไว้อีกต่างหาก
อืม อันนี้เฉพาะเรื่องสิทธิเสรีภาพประชาชน
เรื่องสิทธิและเสรีภาพเพราะฉะนั้น
ครับ
ผมพูดได้เต็มปากว่าสิทธิและเสรีภาพของประชาชน ไม่ได้น้อยไปกว่าเดิม
อืม ครับ
มีแต่จะมากกว่าเดิมเพราะอะไรที่เรานึกเรื่องใหม่ๆได้เราก็จะใส่ลงไป
ครับ อืม
นะครับ
ครับ
เรื่องที่นั่นคือเรื่องที่หนึ่ง
นั่นเรื่องแรก
เรื่องที่สอง คือเรื่องปัญหา มาตรฐานทางการศึกษาของไทย
เรื่องการศึกษา
เรื่องการศึกษา
ซึ่งที่ผ่านมามีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะพอสมควร
ครับเพราะว่า เรานึกว่าเราเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญว่า ให้รัฐจัดสรรให้เรียนฟรี ตั้งแต่การศึกษาภาคบังคับไปจนเป็นเวลาสิบสองปีคือจบม หก
ครับ
แล้วทุกคนจะทัดเทียมกัน
อืม
จริงๆมันไม่ได้ทัดเทียม เพราะว่า ถ้าคุณเรียนตั้งแต่เจ็ดขวบคือการศึกษาภาคบังคับเนี่ย
ครับ
สมองคุณธรรมชาติให้มาเท่าไหร่มันได้เท่านั้น
อืม
พอไปถึงม.ปลายถึงจะให้เรียนฟรี ส่วนใหญ่ก็ไม่มีปัญญาไปเรียน
อืม
เรียนไปแล้วก็ไปเข้ามหาวิทยาลัยสอบแข่งขันกับเขาไม่ได้
ต่อการต่อยอดทำได้ไม่ดีนัก
ทำได้ไม่ดี
อืม
ถามว่าแล้วมันมีทางแก้ยังไง
ครับ
ทั้งโลก ทั้งสาธารณสุขและทางด้านนักการศึกษาเขาบอกว่า มนุษย์ที่เกิดมาเนี่ยสมองเนี่ยมันพัฒนาได้
ครับ
แต่มันต้องพัฒนาตั้งแต่ขวบครึ่งหรืออย่างช้าไม่เกินสองขวบ จนกระทั่งถึงห้าขวบ
อืม ครับ
คราวนี้เราถามเรามองดูประเทศทั้งประเทศเด็กไทยส่วนใหญ่ ก่อนห้าขวบทำอะไร เล่น
ส่วนใหญ่ยังไม่ได้เรียนหนังสือด้วยซ้ำไป
เล่นอยู่กับบ้าน
เล่นอยู่กับบ้าน
คนมีเงิน คนในเมืองเขาทำยังไงเขาส่งลูกไปเข้าโรงเรียน
อืม ก่อนอนุบาล
ก่อนอนุบาล
เตรียมอนุบาล
แล้วก็อนุบาล
ครับ
ในระหว่างอนุบาลยังไปกวดวิชาอีก
ใช่ครับ
แปลว่าก่อนจะเข้าโรงเรียนประประถมศึกษาเนี่ย คนเหล่านั้นเตรียมพร้อมหมดแล้ว
อืม
พัฒนาไปจนขีดสุดแต่ถามว่าคนส่วนใหญ่ได้รับการพัฒนาไหม
ไม่ได้พัฒนา
คำตอบคือไม่เพราะฉะนั้นให้เรียนฟรีไปจนจบปริญญาเอกคนพวกนี้ก็เรียนไม่ได้ ก็สมองไม่ได้รับการพัฒนา
เราเลยกลับมาแก้ตรงนี้
เว้นแต่คนที่เขามีสมองเป็นเลิศ
แต่มีส่วนน้อยมาก
ซึ่งมันน้อยมาก
อืม
เราจึงแก้ตรงนี้
ครับ
แก้เพื่อให้รัฐเนี่ยจัดให้ หนึ่งได้มีการพัฒนาเสียตั้งแต่ก่อน ตั้งแต่สองขวบก่อนเข้าอนุบาล
ครับ
และตอนอนุบาลก็ให้พัฒนาให้เรียน
อืม
เรียนเหมือนกับคนอื่นเขา
ครับ
เพื่อว่าเขาก็จะได้รับการพัฒนาควบคู่กันไปเป็นอย่างน้อยเป็นเวลาห้าปีสี่ห้าปี
ครับ อืม
ส่วนไอ้การศึกษาภาคบังคับไปจนถึงมหก มสามก็เรียนฟรี ส่วนมสี่มห้ามหกที่คนบอกว่าเอาเขาหายไปไหน
หายไปไหน
ความจริงมันก็มีอยู่เพราะรัฐก็ให้เรียนฟรีอยู่แล้ว
อืม
และ เพื่อป้องกันว่าเดี๋ยวเกิดรัฐบาลไหนมาจะเปลี่ยนใจซึ่งมันคงไม่มีรัฐบาลไหนเปลี่ยนใจอะ
ครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ออกคำสั่งคสชบอกต่อไปนี้เป็นกฎหมายนะ
อืม
สี่ห้าหกให้เรียนฟรีเพราะฉะนั้น
อา
เด็กทุกคนตามรัฐธรรมนูญนี้จะมีสิทธิทัดเทียมกัน
ครับ
นั่นก็ส่วนหนึ่งเพื่อให้เกิดความเสมอภาค ส่วนที่สองเนี่ยเราเคยคิดกันบ้างไหมครับว่า พ่อแม่เนี่ยมักจะบังคับลูก
อืม
ให้เรียนตามหน้าตาของพ่อแม่
โดยที่ไม่ได้ถามเด็กว่าเด็กต้องการอะไร
ไม่ได้ถามว่าเด็กต้องการอะไรชอบหรือไม่ชอบอะไร
อืม ครับ
บางคนถูกบังคับให้เรียนทันตแพทย์
อืม
ก็เรียนจนจบแล้วบอกว่าต่อไปนี้ไม่แล้วนะขอหนูไปเรียนใหม่ที่หนูชอบ
คือตามใจแม่มาเยอะแล้ว
อ่า
ตามใจพ่อมาเยอะแล้ว จบแล้วขอเรียนตามใจตัวเอง
ก็ไม่ได้ไปทำในสิ่งที่ตัวเรียนมา
ซึ่งมันก็จะมันก็จะขาดโอกาส
ก็เสียเสียโอกาสเปล่าๆเราจึงเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญว่าต่อไปนี้การศึกษาเนี่ยนอกจากต้องมุ่งให้เกิดวินัยเกิด
เสียโอกาสไปอืม ครับ
ความดีงามแล้ว
ครับ
ต้องให้เขาเรียนได้ตามความถนัด
อืม
แล้วกำหนดเป็นหน้าที่ของรัฐต้องจัดการศึกษาไปให้เขามีทางการได้ศึกษาได้ตลอด ถ้ามีสตังค์ก็เรียนไป
อืม
ไม่มีสตังค์ตั้งกองทุนไว้
ครับ
เพื่อให้เขา ได้
กู้ยืมได้
มา มายืมมาหยิบไปถ้าเป็นคนเก่งก็อาจจะหยิบไปได้ถ้าคนไม่เก่งก็อาจจะยืมไปหรืออะไรก็แล้วแต่สุดแต่ว่าเงินทองมันจะมีมากน้อยแค่ไหนหรือจะให้ฟรีๆไปก็สุดแต่
อืม ครับ ครับ อืม
ไอ้นี่ก็เป็นเรื่องของรัฐบาลที่ต่อไปในวันข้างหน้า
นี่การศึกษาเรื่องเยาวชน
เรื่องการศึกษา
ครับ
เรื่องสาธารณสุข
สำคัญมาก
เรื่องสาธารณสุขเนี่ยคนชอบพูดว่าโอ้โหบัตรทองจะหายไปไหนนะครับ
อา
ไปเปิดดูเถอะครับรัฐธรรมนูญตั้งแต่มีเรื่องบัตรทองมาตั้งแต่ปี
ครับ
สี่สิบ ห้าสิบ ไม่เคยมีคำพูดคำว่าบัตรทอง
อืม
ไม่มีใครเคยมีคำพูดคำว่าหลักประกันสุขภาพ
ครับ
ความจริงบัตรทองเนี่ยมันเกิดขึ้นจากนโยบายของรัฐบาล
ครับ
แล้วก็ไปมีกฎหมายว่าด้วยหลักประกันสุขภาพ
อืม
แต่รัฐธรรมนูญก็ไม่เคยพูดถึงสิ่งเหล่านี้
ในรัฐธรรมนูญไม่เคยเขียนถึง
พูดแต่เพียงว่า ถ้าคนยากไร้ก็ให้รักษาฟรี
ครับ
นะครับ คนจนคนยากไร้รักษาฟรีคนส่วนคนมีเงินเขาก็ไม่พูดถึง
ว่ากันไปอืม
ไอ้นั่นก็ธรรมดา
ครับ
แต่ว่าเขามาออกเป็นนโยบายว่าบัตรทอง คนทุกคน ถ้าไม่ได้อยู่ในประกันสังคมไม่ได้เป็นข้าราชการก็ออกบัตรทองให้เพื่อเพื่อที่จะไปรักษาได้
ครับ
ก็ มันก็อยู่ในกฎหมายหลักประกันสุขภาพ
อืม
รัฐธรรมนูญคราวนี้ เขียนเลย
ครับ
ว่าเรื่องหลักประกันสุขภาพให้ดำเนินการต่อไป
อืม
แต่ให้พัฒนามันให้เกิดประสิทธิภาพ ไม่ใช่ไป แล้วก็ไปเสี่ยงต่อความตาย
ให้ทำได้ดีขึ้นกว่าเดิม
ให้ดีขึ้นให้เกิดให้เป็นระบบให้
คุณภาพต้องดีขึ้นกว่าเดิม
มีคุณภาพสูงขึ้น
ครับ
เป็นการรองรับไว้ในรัฐธรรมนูญครั้งแรกด้วยซ้ำไป
อืม
เพราะฉะนั้นที่กลัวว่าบัตรทองจะหายเนี่ยไม่ต้องกลัวมันจะมีอยู่
ครับ
คราวนี้แค่นั้นเราคิดว่ามันไม่น่าจะพอหรอก
อืม ครับ
เพราะว่าคนเราเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ย เป็นอะไรเนี่ยถ้าพอทนได้จะจะไม่ไปหาหมอ
ใช่
จนเมื่อมันทนไม่ได้ถึงจะไปหาหมอ
ๆถึงจะไปครับ
แล้วแล้วไปแล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตายเพราะว่า
ไม่ทัน
มันไปไม่ทัน
อืม
นะครับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอพอได้ คราวนี้ ในทั่วโลกเนี่ย ที่เขาเจริญเริ่มเจริญแล้วเนี่ย เขาจะมีหมอ เอ่อ เวชศาสตร์ครอบครัว
ครับ
ที่ไป ฝังอยู่ตาม ทุกทุกหัวระแหง
หมู่บ้านอืม
จะทุกหมู่บ้านหรือทุกตำบลก็สุดแต่ว่าเงินจะมีมากน้อยแค่
ครับ ครับ
หมอประเภทนี้เขาจะดูแลสุขภาพเรื่องต้นเบื้องต้น
อืม
ของคนทุกคนเขาจะมีบัญชีเลยว่าคุณเคยเป็นโรคอะไรมีอะไรเผื่อมีอะไรก็ไปจะได้ไปถามเขา
อืม ใกล้ชิดมาก
ใกล้ชิดมาก
อืม
ตัวนี้เราสร้างขึ้นมาใหม่
ครับ
ในในรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นในเรื่องสุขภาพในเรื่องสาธารณสุขเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะน้อยกว่าเดิม เพราะคราวนี้เราเขียนครบวงจร
อืม
หนึ่งตั้งแต่การดูแลเรื่องสุขภาพสองเรื่องการป้องกันเรื่องการรักษา
ครับ
การเยียวยาการฟื้นฟู
อืม ครบทั้งหมด
สมบัติ ครบวงจร
อืม
ตามที่หมอเขาบอก ก่อนจะเราเขียนเรื่องนี้เราก็ถามหมอว่าถ้าจะทำให้ประชาชนเขา
อุ่นใจ
มีอุ่นใจเนี่ย
อืม
มันมันต้องทำยังไงเขาก็บอกว่าเนี่ย
มุมไหนแง่ไหน
ต้องครบวงจรอย่างเงี้ยื
อ ม
เราก็เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ
ครับ
ไอ้นั่นก็เรื่อง
สาธารณสุขครับ
สาธารณสุขเรื่องสาธารณสุข
อืม
คราวนี้ ผมคิดว่ามาถึงวันนี้ คนคงไม่ค่อยอยากพูดกันถึงเรื่อง การเมืองเท่าไหร่
อา
เอาเรื่องประโยชน์
ที่
ของ
โดนกระทบโดยตรงจริง ๆ กับคนเลยใกล้
กับ
ๆ ตัวอาจารย์
กับ เ, เรื่องเศรษฐกิจ
ครับ
แต่ก่อนเราเขียนในรัฐธรรมนูญเราเขียนว่า ต้องใช้เศรษฐกิจเสรี
อืม
ระบบเศรษฐกิจเสรี
แข่งขันกันโดยความสามารถทางการแข่งขันทางการตลาด
อย่างเดียวกัน ก็คือ มือใครยาวสาวได้สาวเอา
ภาษาไทยง่าย ๆ อย่างงั้นคืออย่างงั้น
ครับมือใครยาวสาวได้สาวเอา
อา
แล้วชาวบ้านอย่างเราเนี่ยมือมันยาวซะที่ไหน
ครับ <chuckles>
เราไม่ค่อยได้
ก็สาวได้แค่นี้
ก็เราก็สาวได้แค่นี้ไอ้มือยาวมันกวาดหมดเลย
ครับ อืม ๆ
เพราะทุนเขาสูง สายป่านเขายาว
ครับ
นะครับเขาก็ทำอะไรจะอะไรได้ ถามว่าเวลาที่เราพัฒนาเศรษฐกิจพัฒนาประเทศเนี่ย เราก็มุ่งให้ตัวเศรษฐกิจมันเจริญถามว่าแล้วคนล่ะ
อืม อืม
คนที่จะอยู่กับเศรษฐกิจเนี่ย มันได้อะไรบ้าง
อืม
เพราะเมื่อเราไปกำหนดว่าเศรษฐกิจเสรีปั๊บก็ต้องต่างคนต่างดูแลตัวเอง
ครับ
แต่ว่าคนที่พื้นบ้านเนี่ย มันดูแลตัวเองไม่ได้นี่
อืม
มันเพราะไม่รู้กลไกไม่รู้
เข้าไม่ถึงกลไกไม่เข้าใจ
อะไร ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องอยู่เฉย
ทุนแม้แต่ทุน
ๆ อืม ก็ไม่มี
ก็ยังต้องไปกู้
ไปกู้เขาเลย
ตลาดนอกซึ่งราคาแพงถึงรัฐจะทำยังไง
ครับ
ก็ยังต้องไปพึ่งไอ้พวกนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยมัน มันกลายเป็นยิ่งพัฒนาคนมันจะยิ่งจนลง
ยิ่งห่างกันไปเรื่อย
ครับ เพราะฉะนั้นคราวนี้เราเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญว่า
ๆครับ
ในการพัฒนาเนี่ย ต้องมุ่งให้ประชาชนทั่วไป ได้รับประโยชน์จากเศรษฐกิจที่พัฒนานั้นอย่างทั่วถึงมั่นคงและยั่งยืน
อืม
คือแปลว่าไปด้วยกันนะ
อืม
เอาเหอะ เศรษฐีกว่าไม่ว่าแต่ว่าอย่าถึงขนาดไอ้คนหนึ่ง
ครับ ทิ้งคนข้างหลังไว้เลย
ไอ้ไอ้นั่นอยู่ใต้ดินนะอย่างน้อยก็ขึ้นมายืนบนดินจะได้
ครับ พาเข้าไปด้วย
จะได้ไปด้วยกันจะได้ไปด้วยกัน
อืม ครับ
และในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็บอกว่าเวลาพัฒนาเศรษฐกิจอย่านึกถึงแต่วัตถุ
อืม
ให้นึกถึงจิตใจด้วยคราวนี้เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญว่าในการพัฒนาให้คิดทั้งสองอย่างให้เกิดความสมดุลกันขึ้น
ครับ อืม
คือคนเรามันก็ธรรมดาแล้วครับ ยากดีมีจนมันก็แตกต่างกัน
ครับ
แต่อย่าให้ถึงกับสิ้นไร้ไม้ตอก
อืม
อย่ากลายเป็นว่าเป็นฐานเพื่อให้คนที่เขาฉลาดกว่าเขามีเงินมากกว่า
เขาขึ้นต่อไปเรื่อยๆ อืม
เอาไปจนกระทั่งตัวเราเองหมด
ครับ
อย่างนี้ก็เราก็เขียน
เขียนเอาไว้แล้วอ่าเอาละครับ
เอาไว้ในรัฐธรรมนูญ
เราได้ไล่เรียงกันครับคุณผู้ชมครับ ทั้งเรื่องสิทธิเสรีภาพ เรื่องเยาวชน เรื่องการศึกษา เรื่องการรักษาพยาบาลสาธารณสุข จนรวมมาจนถึงสุดท้ายที่เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงคือเรื่องของเศรษฐกิจ
ครับ
เราจะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมครับ ช่วงหน้ากลับมายังมีอีกหลายประเด็นที่น่าสนใจที่หลายคนอาจจะมีคำถามอยู่ในใจ หรือเป็นสิ่งที่กรรมการร่างอยากที่จะสื่อสารกับประชาชนโดยตรงในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนถึงวันประชามติสักครู่กลับมานะครับ
รัฐธรรมนูญฉบับนี้มีเป้าหมายในการขจัดการทุจริต เพราะที่ผ่านมางบประมาณแผ่นดินที่ใช้พัฒนาประเทศ ถูกโกงไปเป็นผลประโยชน์ส่วนตัวและพวกพ้องทำให้ประเทศไม่สามารถพัฒนาได้อย่างเต็มที่ รัฐธรรมนูญฉบับนี้จึงมีเป้าหมายในการขจัดการทุจริตทั้งหมด เริ่มจากหนึ่งคัดกรองบุคคล โดยจะคัดกรองบุคคลที่มีประวัติไม่ดีไม่ให้เข้ามาทำงาน เช่น เคยทุจริต ถูกไล่ออกจากหน่วยงานรัฐ เคยทำผิดคดีร้ายแรง อย่างค้ายาเสพติด ค้ามนุษย์ หรือฟอกเงินเป็นต้น สอง เอาคนไม่ดีออก หากบุคคลไหนเข้ามาทำงานแล้ว มีพฤติกรรมไม่ชอบ ไม่ว่าจะเป็นทำการทุจริต ใช้อำนาจโดยไม่ชอบ หรือฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรง ก็จะถูกไล่ออกหรือตัดสิทธิ์ไม่ให้สมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิต รัฐธรรมนูญฉบับนี้วางกลไกให้ประชาชนและชุมชน มีส่วนร่วมในการตรวจสอบการทุจริตได้โดยตรง โดยกำหนดให้รัฐมีหน้าที่ต้องเปิดเผยข้อมูลการทำงาน และการใช้จ่ายเงินแผ่นดินต่อสาธารณะ ซึ่งต้องมีเหตุผลมาอธิบายเรื่องที่ทำได้ เพราะนอกจากองค์กรอิสระจะทำหน้าที่ตรวจสอบแล้ว ประชาชนและชุมชนยังสามารถติดตามและตรวจสอบได้อีกด้วย ถ้าหากพบการทุจริต สามารถชี้เบาะแสและร้องเรียนได้ทางปปช โดยผู้แจ้งจะได้รับความคุ้มครองความปลอดภัย และเก็บเป็นความลับจากนั้นปปชจะทำการตรวจสอบ หากพบว่าทำผิดจริง ก็จะถูกดำเนินคดี และตัดสิทธิ์ไม่ให้สมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิต
กลับมาพูดคุยกันต่อกับอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์นะครับยังมีอีกหลายประเด็นที่น่าสนใจสำหรับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ อาจารย์เรื่องของการแก้ปัญหาการทุจริตก็เป็นอีกหัวข้อที่สำคัญมาก
ครับ อันนี้อันนี้เป็นเกือบจะเป็นหัวใจเลยนะครับเพราะว่า
ใช่ใช่ครับ
ปัญหาที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดจากการทุจริตและวันข้างหน้าถ้าไม่มีการทำทำอย่างหนึ่งอย่างใดมันจะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นแล้วลงไปถึงข้างล่าง
อืม ครับ
ซึ่งจะอันตรายมากนะครับใครๆก็จะไม่อยากมาลงทุน
ครับ อืม
เราถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นจึงเขียนค่อนข้างแรง
ครับ
นะครับหลายคนบอกว่า ทำไมไปมุ่งแต่พรรคแต่คนนักการเมืองคนโกงน่ะมันมีทั้งพลเรือนทหารตำรวจ
อืม อคติกับนักการเมืองหรือเปล่า
ครับ
คำถาม
จริงๆเนี่ย กฎหมายรัฐธรรมนูญเขียนเอาไว้ให้ครอบคลุมหมดทุกอัน
อืม ครับ
โดยเฉพาะปปชที่ตั้งขึ้นมาไม่ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะไปขจัดนักการเมืองอย่างเดียวไอ้นั่นเป็นส่วนย่อย
ครับ อืม
หน้าที่หลักของเขาคือการขจัด ข้าราชการทั้งและเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ทุจริต
อืม ครับ
เรื่องเรื่องที่เกิดขึ้นในอสมทที่ที่เป็นข่าวข่าว
ครับ ครับ
นั่นก็ไม่ใช่นักการเมือง
อืม
ก็จะเห็นว่าปปชที่ตั้งมาทำหน้าที่นั้นใครก็ตามที่มาบอกว่าเราไปทำแต่คน นักการเมืองเนี่ยไม่จริง
มันเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
มันเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นคราวนี้ที่เราทำเนี่ยเราก็
ครับ
สกัด หนึ่งกับกำหนดคุณสมบัติของนักการเมืองที่จะเข้ามาเนี่ย
ครับ
ให้มันเข้มข้นขึ้น ใครที่มีประวัติการทุจริตนี่อย่าเข้ามา
ไม่ต้องเข้ามาแล้ว
ไปหากินทางอื่นเถอะ
อืมครับ
นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วต้องรักษาประวัตินั้น อย่าทำความทุจริต
ครับ
ถ้าทุจริตต้องออกไปออกไปแล้วอย่ามา
อืม อืม
เราจะเขียนทุกขั้นทุกตอนเอาไว้คราวนี้ เพื่อเพื่อไม่ให้มัน ดูเหมือนกับว่าแล้วในที่สุดเอาการเมืองไปเล่นงานกัน ก็ให้ทุกกระบวนการเนี่ยไปศาล
ครับ
ไปศาลเสียเพื่อจะได้เกิดความเป็นธรรม เราเรานึกว่าคนนี้ทำความผิด แล้วเราอย่าเพิ่งไปปักใจว่าเฮ้ยมันต้องผิดจริง
อืม
เราก็ให้ศาลท่านเป็นคนกลางเป็นคน
เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทุกอย่างมันก็จะได้เป็นสากล
อืม
แล้วก็ต้องในที่สุดก็ต้องยอมรับนับถือกันเมื่อเมื่อเวลาที่ศาลกำหนด
ครับ อืม
คราวนี้คุณสมบัติที่เรากำหนดที่ว่ามันเข้มข้นขึ้นเนี่ย เรื่องบางเรื่องเนี่ย เราห้าม แม้กระทั่งว่าจะมีการล้างมลทินให้แล้ว
อืม
ก็ยังห้าม
อืม
เช่น พวกที่ เป็นเจ้ามือการพนันตั้งบ่อนค้ามนุษย์พวกค้ายาเสพติด
ครับ อืม ครับ
พวกนี้เนี่ยถึงจะล้างมลทินยังไง เราก็
ไม่ควรจะเข้ามา
ไม่ควร
อืม
แล้วหลักลักษณะอย่างนี้จริงๆมันไม่ใช่เป็นของใหม่หรอกครับ กำนันผู้ใหญ่บ้าน
อืม ครับ
ถูกห้ามแบบนี้มาร้อยปีแล้ว
อืม ครับ
ถ้าคุณไปทำความผิดอะไรที่กระทบกระเทือนต่อชาวบ้านเนี่ยเขาเขาห้ามไม่ให้เป็นเลย
กลับมาเป็นไม่ได้ อืม
เป็นเป็นคุณสมบัติที่ที่ที่ตายตัว
ครับ
อันนี้เราก็กำกำหนดขั้นตอนไว้ มีคนพูดว่าแล้วทำไมถึงไปเลิกการถอดถอน
อืม
ที่เราเลิกการถอดถอนเพราะว่าถ้าคนทำความผิดเนี่ย คุณใช้นกยกมือเอาได้ไหมว่าผิดหรือไม่ผิด
อืม ๆ
มันมันไม่ได้นั่นมันเรื่องการเมือง
ครับ
ครับถ้าการเมืองคุณจะไว้วางใจไม่ไว้วางใจคุณก็ยกมือกัน
อืม
แล้วเราก็พบว่าที่ผ่านมาเนี่ยการถอดถอนโดยสภาเนี่ยนะ มันไม่เคยสำเร็จเลย
ครับ เพราะว่าใช้ใช้การยกมือ
เพราะ ครับก็ใช้ยกมือแล้วคนไทยเราก็เมตตากรุณามุทิตานะเข้าก็อุเบกขาไม่ยกมือเลย
ครับ อืม ครับ ครับ
เพราะนั้นมันก็มาใช้ไม่ได้ ไปศาลซะเลยดีกว่า
อืม
แล้วถ้าผิดจริงคุณไปเลย
จบกัน
จบกันเพราะฉะนั้นเรื่องทุจริตเนี่ยเราเอาจริง
อืม ครับ
เอาจริงครับแล้วก็เอาจริงกับทุกฝ่ายไม่ใช่แต่เท่าเทียมกัน
ครับผม เท่าเทียมกัน อืม
แล้วมีกลไกรองรับว่าถ้าทำท่าว่าเอ๊ะไอ้นี่มันจะเสียหายต่อบ้านเมือง
เข้าข่ายหรือเปล่า
อ่าก็ให้มีองค์กรที่จะมาปรึกษาหารือหรือมาเตือนสติกันได้ด้วยครับ
อืม ครับครับผม ทีนี้ปัญหาส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้น ปัญหาทางการเมือง
ครับ
ที่เกิดขึ้นจนกระทั่ง ประเทศไทยเรามาถึงจุดนี้ละ
ครับ
รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันที่เรากำลังจะลงประชามติกัน หลายคนตั้งคำถามว่าจะสามารถมีส่วนในการคลี่คลายปัญหาทางการเมืองที่มันสะสมมายาวนานได้บ้างหรือเปล่าครับอาจารย์
เวลาที่เราร่างเนี่ยเรานึกถึงเรื่องนี้
อืม ครับ
การที่จะทำให้เกิดความคลี่คลาย หรือไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันคือหนึ่งสร้างความเป็นธรรมให้เกิดขึ้นให้ได้
ครับ
นะครับ อะไรที่สากลเขาเรียกว่าเป็นธรรมเราก็ใส่เข้าไป สอง เมื่อเกิดปัญหาให้มีช่องทางออก
อืม
คือให้มีกลไกพอที่จะออกไปได้
อย่าให้ถึงขนาดดิ้นไปไหนก็ไม่ได้เลยอืม
ครับ
ครับ
ผมเข้าใจดีว่า มีคน อีกจำนวนหนึ่ง ต้องการทำไมไม่เขียนงั้นทำไมไม่ใส่ไอ้นี่ทำไมใส่ไอ้นี่เกินไป
อืม ครับ
ขออนุญาตเรียนนะครับว่าคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญยี่สิบเอ็ดคนเนี่ย ไม่ได้ร่างตามที่ตัวอยากได้ทั้งหมด
ครับ
เริ่มต้นเรามองปัญหาฟังแล้วก็เอามาใส่ ทำเสร็จร่างแรกเราส่งไปให้คน คนก็ส่งกันมาทุกสารทิศ มันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างเป็นการเฉลี่ยซึ่งกันและกัน
อืม ครับ
มันไม่ได้ได้อย่างใจเราเท่าไหร่หรอก
ทุกอย่าง
เราเป็นคนร่างยังไม่ได้ดังใจ
ครับ
เพราะนั้นคนอื่นก็ไม่ได้ดังใจหรอกครับ
อืม
ได้บ้าง ไม่ได้บ้าง
ไม่ได้บ้าง
เพราะว่าคนทั้งประเทศ มันต้องพออยู่ด้วยกันได้
อืม
คือจะไปเอาซะทั้งหมดเนี่ยแล้วคนอื่นมันก็
ก็คงไม่ใช่
คนอื่นก็อยู่ไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้น มันจึงจะมีข้อที่คนนู้นก็ติงตรงนี้คนนี้ก็ติงตรงนั้น
ครับ
คนนี้สองจุดคนนี้สามจุดต้องนึกถึงว่าไอ้จุดที่เขาติงนั่นน่ะ คนอีกกลุ่มหนึ่งเขามองอีกคนละอย่างนะ
มองคนละมุมเลย
เขามองคนละมุมเลย
เรื่องเดียวกันแต่มองคนละมุม
คนละคนละทิศคนละทางเลย
กรรมการร่างเป็นคนกลางที่จะต้องประสานให้ได้
ครับเพราะฉะนั้น เราก็ดูว่าถ้ามันสมเหตุสมผล
อืม
ไม่กระทบกับคนส่วนใหญ่ จนเกินกว่าเหตุ
ครับ
เราก็แก้ให้
อืม
อันไหนที่มันจะกระทบหรือทำให้หลักการมันเสียไปเลย เราก็ไม่แก้
คงเอาไว้
เราก็ต้องคงเอาไว้
อืม
อันนี้ก็อยากจะกราบเรียนเป็นเป็นสุดท้ายสำหรับประชาชนว่า
ครับ
มันก็ไม่มีใครได้ทั้งหมดหรอกครับนะครับแม้กระทั่งอยู่ในบ้าน
ครับ
มันก็ต้องแบ่งกันไป
<chuckles> ครับครับ
นะครับ
เป็นอย่างนี้ไปหรือเปล่าครับอาจารย์ครับ ถึงได้มีคนที่ออกมาแสดงมุมมองที่หลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ เหมือนอาจารย์เคยใช้คำว่าคลื่นใต้น้ำออกมาเยอะมาก อาจจะนำเสนอข้อมูลที่ไม่ตรงเท่าไหร่นะกับสิ่งที่กรรมการร่าง
ครับ
ตั้งใจ
ครับ
อาจารย์อยากสื่อสารยังไงกับ กับ กับเรื่องนี้บ้าง
ครับผม ถ้าเป็นความเห็นต่างเนี่ยคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญไม่เคยไปโต้เถียง
ครับ
แต่ถ้าเป็นเรื่องของ การแปลอันนี้ต้องต้องเถียงกันหน่อย
ครับ
บางทีเราก็อาจจะบอกทัศนคติของเราคนละอย่างนะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นเรื่องบิดเบือนไอ้อย่างนี้เราไม่รับเรารับไม่ได้
อืม รับไม่ได้
เพราะว่ามันทำให้ประชาชนเข้าใจผิด
อืม
อย่างอย่างรุนแรง
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นที่ไปประกาศว่าเบี้ยสูงอายุก็จะไม่ได้
อ่า
บัตรทองก็จะหายไป
ครับ การศึกษา
การศึกษาก็หายไปซึ่งมันไม่จริง
อืม
<coughs> ตรงนั้นอ่ะเราเราถึงค่อนข้างจะกังวลแล้วเราก็ต้องพยายามทำความเข้าใจให้กับประชาชนให้มากที่สุด
อืม ครับ
ว่ามันไม่ใช่
ครับ ครับ
อยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าถ้าเป็นเรื่องสิทธิและหน้าที่ของประชาสิทธิและเสรีภาพของประชาชน
ครับ
ใครก็ตามที่มาบอกบอกว่าประชาชนจะถูกลิดรอนสิทธิและเสรีภาพให้เชื่อได้เถอะครับว่าไม่จริง
อืม ครับผม สุดท้ายครับอาจารย์อยากจะฝากอะไรถึงประชาชน จะเชิญชวนหรือจะฝากอะไรถึงวันที่ เจ็ด ที่อยากจะให้คนออกมาทำประชามติกันบ้าง เรียนเชิญอาจารย์ครับ
ผมผมนึกว่ากฎรัฐธรรมนูญเนี่ยมันใช้กับทุกคน
ครับ
รวมทั้งพรรคการเมืองด้วย
ครับ
พรรคการเมืองก็จะถูกมีกรอบกำหนดวางไว้ มันไม่ใช่เรื่องของการเลือกตั้งผู้แทน
ครับ
แต่มันเป็นเรื่องของการวางกฎกติกาของทั้งประเทศ เพราะฉะนั้นแม้แต่พรรคการเมืองไปแนะนำก็อย่าเพิ่งเชื่อทันที
อืม
เพราะเขาเองเขาก็มีส่วนได้เสีย
ครับ
ในสิ่งที่เขาจะถูกจำกัด
อืม
ขอให้ใช้วิจารณญาณว่าแล้วมันเป็นประโยชน์กับเราหรือไม่บางบางเรื่องบางราวมันอาจจะกลายเป็นว่า เราเนี่ยจะมีอำนาจเข้าไปควบคุมดูแลพรรคการเมือง
อืม
แทนที่จะกลายเป็นแต่เพียงเบี้ยไม่มีความหมายครับ
คนดูเฉยๆอืม
ในกรณีนั้นพรรคการเมืองเขาก็ไม่ชอบ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ายังไงก็ให้คิด ผมเชื่อว่าทุกวันนี้ การศึกษามันดีขึ้นคนคิดอะไรต่ออะไรได้ด้วยตัวเองมากขึ้นเพราะฉะนั้นการ
มากขึ้นกว่าเดิม
จูงใจแบบเดิมเนี่ย มันคงทำได้ยากเพราะฉะนั้นก็ขอความกรุณาประชาชนนะครับ กรุณาดู แล้วก็คิดไตร่ตรองให้ดีอย่าเพิ่งเชื่อใครง่ายๆ
ครับผม วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มีชัยมากนะครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณโสพลครับ
คุณผู้ชมครับ ทั้งหมดนี้คือ เจ็ด สิงหาประชามติร่วมใจนะครับ เราได้ทราบ หลักสำคัญสำคัญ หลักใหญ่ใจความสำคัญของรัฐธรรมนูญฉบับนี้แล้วจากอาจารย์มีชัยในฐานะประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ สุดท้ายอยู่ที่คุณผู้ชมนะครับ วันที่ เจ็ด สิงหาคม อย่าลืมไปออกเสียงประชามติตัดสินอนาคตประเทศไทยพร้อมกัน วันนี้ผมและอาจารย์มีชัยลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันนะครับ สวัสดีครับ
เชิญพี่น้องทุกคนไปลงประชามติ พี่น้องทุกคนไปลงประชามติ เจ็ดสิงหาประชามติร่วมใจ ประชาธิปไตยมั่นคง กกตขอรณ